สามล้านสี่ สามล้านเจ็ด สี่ล้านนะครับโดยประมาณนะครับก็คือเป็นแนวต้านขนาดใหญ่เลยด้านบนนะครับ คือประมาณสี่ล้านนะครับ สี่ล้านห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดนะครับโดยประมาณนะครับสำหรับเหรียญ บี ที ซี นะครับหลังจากเหรียญ บี ที ซี นะครับจะต้องไปยืนอยู่เหนือ สองล้านสามแสนแปดพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับถึงจะพิจารณาในการช้อน B ขึ้นไปนะครับแล้วแต่นักลงทุนนะครับทั้งในตลาด spot แล้วก็ตลาด future นะครับหรือว่าตลาด เอฟ เอ็กซ์ นะครับโอเคนะครับมาดูเหรียญที่สองนะครับ โอ้ยโอ้โห ethereum นะครับเหรียญที่สองนะครับเหรียญ ethereum นะครับ เหรียญ ethereum นะครับก็คือจะทิศค่อนข้างที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเหรียญ บี ที ซี นะครับเหรียญ ethereum นะครับ time frame เดี๋ยวผมขอขยับ time frame แป๊บหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของ time frame สักสิบห้านาทีนะครับ time frame สิบห้านาทีนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ time frame สิบห้านาทีนั้นนะครับเหรียญ ethereum นะครับมีการเบรกขึ้นไปนะครับเบรกจุดที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะครับตัดกันนะครับพยายามเบรกขึ้นไปนะครับแต่ว่าภาพรวมนะครับที่ time frame สี่ เอช นะครับก็ยังไม่สามารถทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนที่เป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับขยับมาดูที่ time frame ใหญ่หน่อยนะครับก็คือ time frame สี่ เอช นะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์จนถึง time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่ง day ก็ยังไม่วิเคราะห์นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลเกินนะครับเนี่ย time frame day เห็นไหมครับบริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็น demand zone ขนาดใหญ่นะครับสำหรับเหรียญ อี ที เอช นะครับจะเป็น demand zone ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวทำการตีเส้นเทรนนะครับตีเส้น trend line นะครับเพื่อนๆนักลงทุนจะเห็นได้ชัดนะครับถ้าเป็นเส้น trend line อ่ะจะเห็นว่าเหรียญ E อี ที เอช นะครับค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเหรียญ บี ที ซี นะครับ ค่อนข้างที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเหรียญ บี ที ซี นะครับ เหรียญ บี ที ซี นะครับมาดูเหรียญ บี ที ซี เดี๋ยวผมขอ ตีเส้นเอ่อ regression trend นะครับ เนี่ยค่อนข้างที่เป็นไปตามทิศทางเดียวกันกับเหรียญ บี ที ซี นะครับคือเหรียญ อี ที เอช นะครับจะยืนจะไปต่อนะครับหรือว่าจะขึ้นไปต่อได้นะครับ จุดสำคัญนะครับก็ต้องผ่านบริเวณที่เป็นแนวต้านย่อยนะครับแนวต้านย่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์แปด บาทนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็แนวต้านที่สองนะครับต้องยืนอยู่เหนือเท่านั้นนะครับยืนอยู่เหนือเนี่ยก็คือราคาแท่งเทียนต้องไปปิดอยู่เหนือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้ได้นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับก็ ต้องไปยืนอยู่เหนือ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง สตางค์ให้ได้นะครับบริเวณโซนนี้นะครับสำหรับเหรียญ อี ที เอช นะครับถ้าเป็นภาพรวมใหญ่นะครับค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับเทรนขาลงจะจะทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนก็ต้องผ่านจุดที่หนึ่งนะครับก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโดยประมาณนะครับแล้วก็ต้องไปทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนที่สองนะครับที่ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง สตางค์นะครับแล้วก็จุดบังคับโครงสร้างเทรนจุดที่สามนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน สี่ร้อยสี่ นะครับโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเป็นหน้า uptrend นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ขาขึ้นนั่นเองนะครับต้องไป จุดเป้าหมายถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายถัดไปนะครับที่จะต้องขึ้นไปยืนอยู่เหนือให้ได้นะครับ ที่เป็นเป้าหมายถัดไปให้ได้นะครับโอเคนะครับผมได้ทำการตีเส้น remind line ให้ชัดเจนขึ้นนะครับเพื่อจะให้นักลงทุนได้ดูนะครับว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของราคาเหรียญเป็นไปในทิศทางไหนนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin นะครับก็เช่นกันนะครับที่ Time Frame สี่ เอช นะครับมาดูที่ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับเทรนขาลงนะครับมีโอกาสที่จะลงต่ำไปเรื่อยๆนะครับจนถึงแนวรับที่สามสิบบาทนะครับ เนี่ยบริเวณแนวรับที่สามสิบบาทถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับไม่สามารถที่จะทำลายแนวรับที่สามสิบบาทลงไปได้นะครับโอเคนะครับขยายมาดูในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin ที่ Time Frame Day นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ Time Frame Day นั้นนะครับ บริเวณสามสิบบาทนะครับประมาณสามสิบบาทโดยประมาณนะครับค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะทะลุมา แนวรับที่สามสิบบาทนะครับก็คือสามารถทะลุแนวรับที่ประมาณ สามสิบสามจุดเก้าหก บาทได้นะครับบริเวณแนวรับที่สามสิบบาทถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเหรียญ Cub Coin นะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบ บาทถึงสิบสอง บาทโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับที่ลงมาต่ำสุดนะครับเคยทำโลต่ำสุดของเหรียญ Bitkub Coin นะครับผม เนี่ยถ้าดูภาพรวมใหญ่จะเห็นได้ว่านะครับเคยทำ new high นะครับ new high ประมาณห้าร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ new high สำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่สี่ บาทโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นนะครับมีการ sideway มาเรื่อยๆนะครับ sideway เรื่อยมาไม่สามารถที่จะทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนขนาดใหญ่นะครับก็คือแนวต้านขนาดใหญ่ณตอนนี้นะครับที่เกิดการ sideway ของเหรียญ Bitkub Coin นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ
เหรียญ บี ที ซี ซื้อต่อไปได้นะครับผมอ่าสาม
โอเคนะครับ โอเคนะครับมาวิเคราะห์กันต่อนะครับมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ โอเคมาวิเคราะห์กันต่อนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับที่ Time Frame Day นะครับมาถึงบริเวณแนวรับที่ประมาณสามสิบบาทนะครับ เออแล้วแต่เพื่อนๆนักลงทุนจะพิจารณาในการช้อน B ขึ้นไปนะครับช้อน B ขึ้นไปนะครับ เออเนี่ยบริเวณแนวรับที่ประมาณสามสิบบาทเลยนะครับตอนนี้กำลังฟื้นขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามสิบสองบาทจุดห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ค่อนข้างที่เป็น downtrend trend ขาลงนะครับแต่ จะต้องไปยืนลองดูนะครับเดี๋ยวผมลองดูยังไม่ไปนะครับ เหรียญ Bitkub Coin จะฟื้นในระยะสั้นนะครับผมขอย้ำว่าจะฟื้นในระยะสั้นนะครับต้องไปผ่านบริเวณจุดที่เป็นจุดประมาณโซนราคาสามสิบแปดบาทขึ้นไปนะครับจะฟื้นในระยะสั้นนะครับ ต้อง ขึ้นไปผ่านจุดสี่สิบสี่บาทนะครับ ถึงจะขยับปรับ ตัวขึ้นมาในระยะสั้นนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับต้องต้องฟื้นให้ได้นะครับ บริเวณแต่ละแนวต้านนะครับบริเวณ supply zone นะครับ เนี่ยบริเวณแต่ละแนวต้านนะครับต้องฟื้นนะครับต้องฟื้นต้องไปยืนอยู่เหนือให้ได้นะครับถึงจะขยับปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ bitkub Coin นะครับ สำหรับเหรียญ bitkub Coin เอ่อโอเคนะครับมาดูเหรียญอื่นต่อกันนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญเอ่อ Relax นะครับผมตั้งชื่อว่าหรือว่าเหรียญเรียวนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเงื่อนไขของเหรียญนะครับ ต่างๆนะครับสำหรับเหรียญ Relax นะครับ เหรียญ Relax Relax โอเคที่ time frame สี่ เอช นะครับก็ยังเป็น downtrend นะครับก็คือเทรนขาลงมาขยับมาดูที่ time frame day นะครับขยับมาดูที่ time frame day นะครับค่อนข้างที่จะเป็น downtrend เช่นกันนะครับแล้วก็มีการฟื้นระยะสั้นนะครับสำหรับเหรียญเรียวนะครับ มีการฟื้นขึ้นมาระยะสั้นนะครับ ถ้าเป็นภาพรวมใหญ่มาดูที่ time frame day ขยายมาดูนะครับขยายมาดูก็ยัง ก็ยังเป็น downtrend นะครับในขาลงนะครับมีการฟื้นระยะสั้นนะครับหลังจากที่เคยไปทำ all time high สูงสุดประมาณสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับประมาณสองร้อยนะครับเคยไปทำ all time high นะครับมาดูในส่วนของเหรียญที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะครับและแต่ว่าเพื่อนๆจะนิยมเหรียญไหนนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างที่จับตามองนะครับในส่วนของเหรียญที่ time frame day นะครับ สำหรับเหรียญ XRP นะครับที่ time frame day นะครับมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับหลังจากที่มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงที่อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จนไม่สามารถทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนขนาดใหญ่ลงไปได้นะครับก็ยังอยู่ในบริเวณที่เป็น demand zone นะครับ demand zone ขนาดใหญ่ของเหรียญ time frame day ที่ไม่สามารถที่จะทะลุลงไปได้นะครับ demand zone นะครับจะอยู่ที่บริเวณโซนนะครับ เดี๋ยวผมขอตีเส้นแป๊บหนึ่งนะครับ ดึงลงมานะครับปุ๊บ ใช้ในการวิเคราะห์เทรนนะครับ หน้าราคาปัจจุบันนะครับเทขายลงมานะครับแล้วมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับสำหรับเหรียญ XRP นะครับหน้าราคาปัจจุบันที่มีการทำ new low นะครับจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งสอง นะครับบริเวณโซนนี้จะเป็น demand zone นะครับ demand zone ขนาดใหญ่นะครับมี นักลงทุนในตลาดจำนวนมากนะครับที่รอช้อน B อยู่บริเวณโซนราคานี้นะครับ ทำให้เกิดการ rejection นะครับมีการ ดักรอ B นะครับ รอ B อยู่บริเวณโซนราคานี้นะครับ โซนราคานี้นะครับทำให้ราคาเหรียญ XRP นะครับไม่สามารถที่จะทะลุต่อลงไปได้นะครับมีการสะสม volume buy ขนาดใหญ่นะครับ <coughs> โทษครับ เอ่อเอ่อเป้าหมายถัดไปนะครับ XRP จะฟื้นได้นะครับ ก็ต้องที่จะทะลุบริเวณ สี่สิบเก้าจุดสี่สาม บาทขึ้นไปให้ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ โครงสร้างเทรนนะครับ ถึงจะกลับนะครับ ถึงจะฟื้นตัวนะครับ ต้องไปยืนอยู่เหนือ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ขึ้นไปได้นะครับ ถึงจะทำลายจุดบังคับโครงสร้างเทรนขนาดใหญ่ที่เป็น downtrend ลงมานะครับ อันนี้คือเป็นเป้าหมายถัดไปนะครับสำหรับเหรียญ XRP นะครับ ต้องฟื้นเท่านั้นนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการสะสม volume ฝั่ง buy นะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ มีนักลงทุนจำนวนมากนะครับ ที่รอช้อน B อยู่ด้านล่างนะครับทำให้เหรียญ XRP นะครับ มีการฟื้นตัวขึ้นมาในระยะสั้นๆนะครับ โอเค เหรียญ XRP ผ่านไปนะครับ มาดู ในส่วนของเหรียญอื่นนะครับ เหรียญ XRP ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนเหรียญอื่นต่อกันนะครับ สำหรับเหรียญมาดูในส่วนของเหรียญ บี เอ็น บี นะครับเหรียญ บี เอ็น บี เป็นเช่นไรนะครับ เหรียญ บี เอ็น บี ประจำวันนี้นะครับ เหรียญ บี เอ็น บี ประจำวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับ คือเป็นเทรนขาลงเช่นกันนะครับหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ยังเป็น demand zone ขนาดใหญ่บริเวณโซนราคานี้นะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณที่เป็น demand zone ขนาดนี้นะครับมีการปฏิเสธราคาอยู่หลายครั้งนะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ จะเป็นบริเวณโซนที่เป็น demand zone ขนาดใหญ่ของเหรียญ XRP นะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณ เหรียญ บี เอ็น บี หรือว่าเหรียญ Binance Coin นะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณโซนราคานี้ลงไปได้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มีการ แหย่ลงมาหลายครั้งมากเลยนะครับ บริเวณนี้ถือว่าเป็น demand zone ขนาดใหญ่สำหรับเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ นักลงทุนจำนวนมากนะครับ ที่จะรอช้อน B บริเวณโซนราคานี้นะครับ ถ้าเป็นภาพรวมใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะเป็น uptrend นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ บริเวณโซนนี้จะเป็น demand zone ขนาดใหญ่นะครับ มีการ rejection ขึ้นไปนะครับ มีการสะสม volume ฝั่ง buy ขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ เหรียญ บี เอ็น บี ผ่านไปนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญอะไรดีนะครับ XRP ผ่านแล้วนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญน้องใหม่นะครับ ที่เป็นที่นิยมนะครับของแพลตฟอร์ม Bitkub นะครับ ก็คือเหรียญ เอ็กซ์ เอ ยู ที นะครับ หรือว่าเหรียญ เอ็กซ์ เอ ยู usdt นะครับ คือเป็นอิงจากแพลตฟอร์มนะครับของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ที่ Time Frame Day นะครับ เดี๋ยวขยาย หน้าต่างดูนะครับ ที่ Time Frame Day นะครับหน้าราคาปัจจุบันเคยขึ้นไปถึง สองแสน นะครับ ถึง สองแสน นะครับหน้าราคาปัจจุบันก็ยังเป็น uptrend นะครับถือว่าเป็นเหรียญน้องใหม่นะครับ ใน แพลตฟอร์ม Bitkub นะครับ เนี่ยค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ที่ Time Frame Day นะครับ ที่ Time Frame Day ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ขยับมาดูที่ Time Frame เดี๋ยวผมขอขยับ Time Frame แป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ time frame มาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ขยับมาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงเป็นเช่นไรนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับค่อนข้างที่เป็น sideway นะครับ พยายามที่จะทำจุดสามเหลี่ยมนะครับเตรียมที่จะเบรกขึ้นไปนะครับ พยายามที่จะทำจุดสามเหลี่ยมนะครับที่เตรียมที่จะเบรกขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นการตีเส้นนะครับ ค่อนข้างที่เป็น downtrend ในระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าถ้ากรอบใหญ่ก็ยังเป็น sideway นะครับ sideway อยู่ที่เดิมนะครับถ้าทำการตีกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ตีกรอบสามเหลี่ยม นะครับ ตีกรอบสามเหลี่ยมจะเห็นได้ว่านะครับพยายามที่จะทำ เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับคือพยายามที่จะ <coughs> บีบแนวรับแนวต้านให้แคบลงนะครับเพื่อให้ราคานะครับที่นักลงทุนจะต้องการช้อน B หรือว่าช้อน S ขึ้นไปนะครับช้อน B หรือว่าช้อน S ลงมานะครับ ก็ยังมีความผันผวนนะครับ มีโอกาสที่จะติดดอยสูงนะครับทางที่ดีนะครับ ทางที่ดีนะครับผมขอแนะนำนะครับ ถ้านักลงทุนจะช้อน B นะครับต้องราคาต้องไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ให้ได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยประมาณให้ได้นะครับ เนี่ยหรือว่านะครับมีการขยับปรับตัวลงมานะครับประมาณราคานี้เลยนะครับก็คือแนวรับด้านล่างเลยนะครับ ถ้าขยับมาถึงนะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับหน้าช้อน B ขึ้นไปนะครับก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบหกบาทจุดหนึ่งสาม นะครับหรือว่าช้อน B ด้านล่างนะครับที่เป็น demand zone ขนาดใหญ่ด้านล่างนะครับเนี่ยบริเวณโซนราคานี้นะครับหน้าราคาปัจจุบันนะครับสรุปนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ เอ ยู ที นะครับ ซี เอส บี นะครับค่อนข้างที่จะทำกรอบสามเหลี่ยมนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับมีโอกาสที่จะเบรกลงนะครับแล้วก็เบรกขึ้นนะครับก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรสำหรับเหรียญนี้ให้ดีๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ได้ดีเป้าเป้าหมายถัดไปนะครับก็คือบริเวณแนวต้านเลยนะครับก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับก็ต้องพิจารณาณราคาปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับผมโอเคนะครับการวิเคราะห์เหรียญดิจิตอลประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านไหนนะครับต้องการจะสมัครกับโบรกเกอร์ต่างๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำสินทรัพย์ทั้งหมดมาลงทุนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม โอเคสิบเจ็ดคนโอ้โห